ทุกวันนี้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เห็นกันอยู่นะครับถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับระบบสาธารณสุขของประเทศไทยครับหนึ่งในประเด็นที่เป็นปัญหาก็คืองบประมาณและในอนาคตครับระบบสาธารณสุขของไทยก็จะต้องใช้งบประมาณเยอะขึ้นกว่านี้ไปอีกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียงครับมีหลายพรรคการเมืองนะครับที่เสนอนโยบายมีทั้งคนที่เสนอรื้อปฏิรูปปรับใหม่แต่จะไปถึงฝันปลายทางได้จริงหรือเปล่าติดตามกับคุณอรวรรณสุขโขครับ
คุณผู้ชมเคยไปโรงพยาบาลรัฐหรือเปล่าคะ เคยไปนั่งรอหมอนานๆหลายชั่วโมง ได้พบแพทย์เพียงไม่กี่นาที แล้วก็ได้รับยากลับบ้าน เมื่อก่อนอาจจะเคยได้รับยา 3-6 เดือน แต่ว่าตอนนี้อาจจะเหลือเพียงแค่ 15 วัน นี่เป็นตัวอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์ของผู้ป่วยที่สะท้อนถึงข้อจำกัดของโรงพยาบาลรัฐที่ขาดแคลนทั้งงบประมาณ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทำงานโหลดค่ะ เป็นความพยายามของโรงพยาบาลรัฐในการที่จะบริหารจัดการปัญหาทั้งงบและก็คนที่มีอยู่ในเวลานี้ คุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยจะเล่ารายละเอียดของปัญหานี้ให้เราฟังชัดๆอีกครั้งค่ะ
ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสมบูรณ์ ประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 20% ของประเทศ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละกว่า 6-7% คำถามคือระบบสาธารณสุขไทยพร้อมแค่ไหน แม้ระบบบัตรทองจะถูกยอมรับว่าครอบคลุมประชากรมากกว่า 48 ล้านคน แต่กลับเผชิญปัญหาการเงินอย่างหนัก โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ปัญหาใบส่งตัวกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเข้าไม่ถึงการรักษา หลายคนต้องเดินทางไกล เสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย และบางครั้งเสียโอกาสในการรักษา ขณะเดียวกันโรงพยาบาลรัฐจำนวนมากกำลังเผชิญภาวะขาดทุนสะสม การจ่ายชดเชยค่ารักษาที่ไม่สอดคล้องกับต้นทุนจริง โดยเฉพาะการปรับลดค่า Adjust RW ในช่วงปลายปีงบประมาณ ส่งผลให้หลายโรงพยาบาลเงินบำรุงติดลบ กระทบโดยตรงต่อค่าตอบแทนบุคลากร และคุณภาพการให้บริการผู้ป่วย
หลายพรรคการเมืองให้ความสนใจกับปัญหานี้นะคะ แล้วก็เห็นตรงกันค่ะว่าถึงเวลาที่จะต้องรื้อปฏิรูประบบสาธารณสุขของไทย เพื่อที่จะรองรับโจทย์ในอนาคตที่ประเทศไทยจะเต็มไปด้วยผู้สูงอายุ และงบประมาณด้านการรักษาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ใช้แรงงาน
Policy Watch Connect
ผู้ประกันตนใน
2026 ใช้พื้นที่ของสภา
มาตรา 33
ชวนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันหาทางออกให้กับระบบสาธารณสุขไทย
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความเหลื่อมล้ำสูงครั้งเนี่ย
มีหลายข้อเสนอจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะตัวแทนพรรคการเมือง
เราพยายามทำให้ท่าน
ซึ่งวันนี้มี 4 พรรคใหญ่ค่ะ คนแรกนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีพรรคเพื่อไทย ชี้ว่าระบบสาธารณสุขเป็นรากฐานของทุกเรื่อง งบประมาณสาธารณสุขและการศึกษาไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องมาจำกัด โดยเสนอแยกส่วนงบบริการประชาชนกับงบการพัฒนาออกจากกัน และพัฒนาระบบบริการระบบเชื่อมข้อมูล มีการนำข้อมูลมาใช้ในการออกแบบการใช้งบประมาณว่าควรจะใช้เท่าไหร่ เพื่อให้สามารถมีงบประมาณมาใช้อย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ สาธิตปิตุเตชะพรรคประชาธิปัตย์ชี้ว่าการเข้าถึงที่มีคุณภาพและทั่วถึง ถ้าจะให้ยั่งยืนต้องทำให้ผู้ให้บริการและผู้รับบริการเข้าใจทั้งระบบ พร้อมเสนอกองทุนที่ 4 หรือว่า Co-payment โดยใช้คลินิกพิเศษนอกเวลาเพื่อลดการใช้งบในการเข้าบริการห้อง ER หรือว่าฉุกเฉินมาใช้บริการส่วนนี้
คนไทย
ขณะที่นายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษจากพรรคภูมิใจไทยเสนอนโยบายพยาบาลอาสาหรือว่า
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
1 หมู่บ้าน 1 บุคลากรทางการแพทย์ เงินเดือน 15,000 บาททำงานร่วมกับอสม.ให้เขารู้ปัญหาสุขภาพของคนในหมู่บ้าน และทำงานเชื่อมกับรพสต.และโรงพยาบาลศูนย์ สุดท้ายเดชรัตน์สุขกำเนิดพรรคประชาชน เสนอว่าต้องแก้ปัญหาสปสช.ที่งบประมาณไม่พอ การจัดระบบบริการปฐมภูมิที่เริ่มต้นจากกทม.ที่มีบุคลากรเยอะแต่ว่าคนละสังกัด เมื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ต้องเพิ่มคนและเพิ่มงบด้วย ส่วนเรื่องบุคลากรต้องเร่งผลิตบุคลากรในสาขาที่ขาดค่ะ หากดูจากนโยบายของแต่ละพรรคนะคะ จะเห็นว่าแนวคิดนั้นก็พุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหาในเชิงระบบทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าจะไปถามเรื่องนี้กับคนที่อยู่ในฐานะแวดวงสาธารณสุขที่ทำงานทั้งเคยเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานเอง มีมุมมองต่อนโยบายของพรรคการเมืองอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ผมว่ามันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะ อย่างเช่น กองทุนที่ 4 ของพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเราเพิ่งได้ยิน นะครับถ้าสมมติว่ามันมีแนวทางที่เป็นไปได้คือต้องยอมรับว่างบประมาณไม่พอ ทั้งเรื่องงบส่งเสริมป้องกันและงบรักษาพยาบาลนะครับพองบไม่พอปุ๊บเนี่ยมันก็คงต้องหาแหล่งงบประมาณ นะครับอันนี้ก็คงจะต้องรอดูรายละเอียดเพิ่มนิดนึงเรื่องกองทุนที่4นะครับ ในส่วนของระบบข้อมูล ซึ่งนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรูปมีร่างอยู่แล้ว นะครับฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีค่อนข้างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรแกรมหลายโปรแกรมก็ตามนะเพียงแต่ว่าข้อมูลอยู่ในถังเดียวกันแล้วเราแค่รวมฐานข้อมูลซึ่งมี standard data set เดียวกันนะผมก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนักแต่ต้องเปิดใจว่าจะยอมที่จะเชื่อมผมว่าพรรคประชาชน เป็นพรรคที่มีค่อนข้างเป็นรูปธรรมในเรื่องของการ เตรียมนโยบายเพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะครับแล้วก็ระยะยาวด้วยแล้วมีพูดถึงเรื่องกองทุนเพื่อความมั่นคง อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง provider พวกเราก็คุยกันอยู่นะครับก็มีการเสนอว่า มีกองทุน สำหรับ support หรือเป็น buffer กรณีที่บางปีเนี่ย มีการให้บริการมากเกินจริงพรรคภูมิใจไทย ผมคิดว่าเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของปัญหาแล้วก็ แนวทางแก้ไขซึ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของหน่วยบริการนะครับแล้วก็ยังออกไปถึงเรื่องของ การช่วยเหลือทางปฐมภูมิโดยใช้วิชาชีพมาช่วยด้วย นะไม่ว่าจะเป็นประธาน พยาบาลหรือว่า วิชาชีพอื่นซึ่งอย่างเช่นเกษียณหรืออยู่นอกระบบเข้ามาช่วยนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆที่หลายๆพรรคเนี่ยแต่ประเด็นคือ มันต้องโฟกัสระยะสั้นให้ได้ก่อนว่าระยะสั้นเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
สิ่งที่ต้องจับตาต่อหลังจากนี้ก็ต้องดูนะคะว่าหากพรรคไหนได้ไปเป็นรัฐบาล นโยบายที่เสนอมาในวันนี้จะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในเวลานี้ก็คือว่าวันนี้ไม่ใช่แค่พรรคการเมืองมาพูด แต่ในเวลานี้กำลังฟังในสิ่งที่ภาคประชาชนกำลังที่จะเสนอ นี่เป็นความพยายามของการทำงานร่วมกันในการพัฒนานโยบายสาธารณะค่ะ